สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับพบท่านอีกครั้งหนึ่ง มาพบในช่วงสงกรานต์หน้าร้อนนะครับ ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักวิชาโหราศาสตร์มาฝาก ในหลักวิชาโหราศาสตร์นี้ก็จะมีเสน่ห์ตรงที่ ทักษะ เขาเรียกว่าทักษะในการตีความ โดยให้ความหมายของดาว ให้ความหมายของฤกษ์ให้ความหมายของคาด คาดตัวนั้นแปลว่าทำลายนะครับ ฉะนั้นเราก็มาดูว่าระบบองศาดาว ผูกดาวตามเดือนนำมาฝากในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายน ระบบองศาดาวมีอะไรที่น่าสนใจมาตามกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของราศีเมษ ราศีเมษก็มี 3 เรื่องหลักๆ ชาวเมษเนี่ยก็ยังมีทักษะในการแก้ปัญหาเรื่องเงินนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะดีของเรื่องงาน งานเข้ามาใหม่เป็นงานที่มีความสำคัญ มีค่าตอบแทนสูง แล้วก็ชาวเมษต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังเรื่องปากเสียงกับคู่ครอง หรือคนที่ท่านรักหรือคนภายในครอบครัว ประเด็นต่อมาก็คือเราชาวราศีพฤกษ์ราศีพฤกษ์นี่ก็เขาบอกว่าอย่าซื้อของในราคาแพงจากมิตร เพราะความเกรงใจ ประเด็นที่2ก็คือธุรกิจการค้ามีกำไรดี โดยเฉพาะเรื่องความงามและก็ยวดยานพาหนะ ในที่นี้ก็หมายถึงรถนะครับ เรื่องที่3มิตร หรือคนรู้จักคนที่เราไปมาสู่รู้ความคุ้นเคยนั้นเขาบอกว่าเสนอขายที่ดิน ที่อยู่อาศัย ในราคาค่อนข้างจะ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้หรือมิตรภาพ แต่ปัญหาของชาวพฤกษ์ก็คือความพร้อมเรื่องการเงิน ถ้าเป็นไปได้ก็เจรจาหรือพูดคุยให้เข้าใจเลื่อนออกไปก่อนเพื่อ ถนอมน้ำใจของมิตรที่เสนอที่อยู่อาศัยอสังหาในราคามิตรภาพ สรุปแล้วก็คือชาวพฤกษ์ยังไม่พร้อม เลื่อนออกไปก่อน น่าจะเป็นประโยชน์มาก ชาวเมถุนก็มีความสุขมีความอบอุ่นอยู่กับครอบครัว ปัญหาเรื่องการเงินหรือหนี้สินต่างๆก็แก้ไข เขาเรียกว่าแก้ไขได้หรือ ทุเลาเบาบางลง เจ้าเมถุนนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องงานหนัก นะครับ แต่การเงินออกมาค่อนข้างจะดีมาก ชาวกรกฎมีชีวิตคู่ที่มีความสุข เดินทางไกลนะครับเดินทางไกลติดต่อเรื่องงานก็ประสบความสำเร็จ แต่ชาวกรกฎก็มี ข้อฝากหรือข้อคิดหรือสิ่งที่ต้องฝากนิดหนึ่งถ้ามีแผล มีการบาดเจ็บซึ่งเป็นแผลเดิมบางคนก็มีเรื่องของการผ่าตัดมีเรื่องการเย็บแผล ไม่ควรยกของหนักเพราะว่าจะทำให้ แผลปริแผลแตกหรือ หายยากนะครับฉะนั้นชาวกรกฎก็ ต้องนำประเด็นนี้ไปไข้ครวญพิจารณาชาวสิงห์ก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายสูงนะครับโดยเฉพาะการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหลังคาบ้านห้องนอนห้องน้ำ ชาวสิงห์นี้ก็ความรักค่อนข้างจะเด่น ให้เวลาในเรื่องของการตัดสินใจ เพราะความรักเนี่ยจะปัจจุบันทันด่วนไม่ได้ต้องใช้เวลาในการดู เพราะว่าเป็นการซื้อใจในระยะยาว ถ้าเป็นปัตตนิก็คือคู่จริงนะครับถ้าเป็นคนรักก็ต้องให้เวลา ประเด็นที่3ก็คือระวังของมีค่าสูญหาย หายก็คือหายในบ้านโอกาสที่จะได้คืนค่อนข้างจะน้อยนะครับหรือมีโอกาส ที่จะได้คืนยาก ชาวกันไม่ต้องวิตกกังวล นะครับไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ ติดต่อเรื่องงานได้รับการช่วยเหลือได้รับความร่วมมือจากมิตรและงานที่เราไปติดต่อประสานงานนั้นก็ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ประเด็นที่3ก็คือ จะมีเรื่องให้ต้องขบคิดนิดหนึ่งก็คือเรื่องของญาติผู้ใหญ่ มาขอความร่วมมือหรือขอยืมเงินนะโดยเฉพาะท่านเหล่านั้นมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย หรือมีปัญหาเรื่อง ที่ดินนะครับอันนี้ ชาวกันก็ ควรให้นะครับควรให้ แล้วก็ตกลงกันให้ชัดเจน ชาวตุลก็มี3ประเด็นหลัก นะครับโดยเฉพาะ คู่ครองจะเป็นมิตรแท้ในยามยากเวลามีปัญหาอะไรคู่ครองก็ต้องออกหน้ารับละ ชาวตุลนี่ก็มีรายได้ค่อนข้างจะดีมีเงินสดผ่านมือค่อนข้างจะเยอะ ชาวตุลที่คิดมากหรือคิดหนักคิดยาวคิดไกลหรือคุ้นคิดอยู่เสมอก็คือเรื่องของการเดินทางไกล การศึกษาดูงานการประกอบอาชีพการรับตำแหน่งใหม่ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ ชาวตุลจะต้อง นำไปประกอบการตัดสินใจหาข้อมูลให้เยอะ นะครับ ชาวพิจิกก็มีเรื่องหลักอยู่3เรื่องก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงตนเองโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงตนเองแบบคาดไม่ถึง นะครับอันนี้ก็ต้องเผื่อใจว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึงชาวพิจิกจะต้องทำยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องคนใกล้ตัว ประเด็นที่สองก็คือการผูกมิตร การผูกมิตรนี่ก็ จะสร้าง แรงบวกหรือเป็นผลดีกับชาวพิจิกเพราะว่า งานบางอย่าง ต้องเรียนรู้จากมิตรจากเพื่อนฉะนั้นการผูกมิตรนี่ก็คือเชื่อมสัมพันธ์เพื่อ การทำงานร่วมกันในอนาคตและงานออกมาดี ประเด็นที่3ก็คือชาวพิจิกนี่ก็คือ อาจจะวิตกกังวลเรื่องสุขภาพเรื่อง งาน คิดว่าตนเองไม่ได้ตามเป้าแต่ผลดีของการ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ แล้วก็วิตกกังวลเรื่องงานกลัวงานไม่เป็นไปตามเป้านั้นก็ สรุปแล้วก็คือชาวพิจิก ทำได้ก็คือมีคนมาคอยช่วยเหลือ นะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในสายงานชาวธนู ก็จะดีในแง่ของการอุปถัมภ์การช่วยเหลือ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินความรักก็ค่อนข้างจะจริงจัง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงในการดูแลสุขภาพ งานเนี่ยก็คือเป็นงานหนัก การเงินก็ออกมาค่อนข้างจะดี สิ่งเหล่านี้ ความสำเร็จเหล่านี้ได้จากมิตรเขาเรียกว่ามิตรมีอุปการะ ชาวมังกร มีความสุขในการใช้ชีวิตคู่ มีเกณฑ์ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายจะหมดไปกับเรื่องยวดยานพาหนะก็คือรถนะครับ ระวังมิตรต่างเพศจะนำความหนักใจมาให้นะครับ การเงินและหุ้นส่วนนำความสำเร็จมาให้สิ่งที่ชาวมังกรจะต้องระมัดระวังก็คือ มิตรมันก็มีมิตรแท้มิตรเทียมในที่นี้เขาหมายถึงมิตรต่างเพศ อะไรที่ไม่สบายใจก็นั่งพูดคุยกันนะครับ ชาวกุมการเงินดี การฉกฉวยโอกาสในการทำธุรกิจมาถูกจังหวะ เป็นความรักแบบมีเหตุผลน่าจะดีกว่าเป็นความรักที่หลงฉะนั้นชาวกุมก็เวลารักใครก็รักเยอะ พระราหูเป็นปู่เอกฉะนั้นรักแบบมีเหตุผลจะดีกว่า ประเด็นที่3ก็คือ ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการดื่มการกินการเที่ยวโดยเฉพาะในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ประเด็นที่4ของชาวกุมก็คือ ไม่ควรพูดเรื่องในอดีตหรือเรื่องเก่ากับคนที่ตนเองรักหรือคนที่ท่านรักเพราะจะนำไปสู่เรื่องความเข้าใจผิดหรือความไม่สบายใจ ชาวมีน ตัดความวิตกกังวลเรื่องเงิน เพราะว่ามีทักษะในการแก้ปัญหา ชาวมีนนี่ก็ยังมีเรื่องของความมีชื่อเสียง ความรู้ความสามารถยังขายได้ ชื่อเสียงความรู้ความสามารถนี่เป็นแรงดึงดูดใจให้คนอื่นเข้ามาหา แล้วก็ร่วมงานกันแบบ มีความสุข ประเด็นที่3ก็คือการงานก็ต้องฟังหูไว้หู เพราะว่า งาน ที่เขาบอกว่า เขาพูดถึงเขากล่าวถึงเขาอ้างถึงว่า จะได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญ แต่ว่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายและก็ยังอีกยาวไกล ฉะนั้น วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักวิชาโหราศาสตร์มาฝาก เป็นระบบองศาดาวในช่วงวันที่ 16-30 เมษายน แล้วก็ แต่ละราศีก็จะมีจุดเด่น ท่านก็ หลังสงกรานต์ไปถึงสิ้นเดือนก็นำสิ่งเหล่านี้ไปพิจารณาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ